สิเว้าเรื่องเลขเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถูก ถูกเลขกินซุงวดซุงวด มื้อใดก็กิน กินคักกินแน่เลขน่ะ บ่มีมื้อใดบ่มีงวดใดว่าสิบ่กิน กินแล้วกินอีก กินทั้งปี กินทั้งชาติ กิน อย่าให้กูได้กินคืนเด้อ คันกูได้กินคืนนี่มึงตาย ซื้อ ซื้อสามสอง ออกสามหนึ่ง ซื้อสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ ออกสามหนึ่ง ออกไกลไกลเนี่ยก็บ่ อุกอั่ง อืม ก็เลยซื้อปลาเผามาตัวหนึ่งมื้อนี้ ตัวละร้อยสามสิบ ซื้อเลขเบิดหลายกว่าหั้นดอก ซื้อปลาเผาตัวละร้อยสามสิบ คิดแล้วคิดอีก อืม กินได้กินดีกินซุงวด บ่มีงวดใดว่าบ่กิน นี่ กินปลาจะได้ฉลาดฉลาด <laughs> บ่ต้องกินพิถีพิถันดอกพี่น้อง กินพิถีพิถันก็อิ่ม กินบ่พิถีพิถันก็อิ่มคือเก่า อืม กินโลดเอาที่สำบายใจ เลขก็บ่ถูก เหลือเงินอยู่สองร้อย ก็เลยซื้อปลามากิน ร้อยสามสิบ เงินซื้อเลข อั่น ปานใดก็หาขวนขวายมา เจ้ามือเด้ รวยเอารวยเอา ใส่ทองเต็มมือเต็มแขน กินอาหารหรูหรา เจ้าของละสิกินหยังก็บ่ได้กิน ย้านแต่บ่มีเงินใช้หนี้ค่าเลข อืม ชีวิตเนาะชีวิต ก็แม่นคัก อืม มื้อใดก็ได้ แต่ก็บ่ยอมแพ้มัน ซื้อจน จนกว่ากูสิถูก ซื้อทุกงวดนี่แหละ บ่ถูกก็ให้มันรู้ไป ถามว่าให้เลิกซื้อเลขบ่ เลิกบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าหยังติ มัน อั่น เข้าในเส้นเลือดแล้วออกบ่ได้ดอก ของพวกนี้ มีแต่ซื้อ มีแต่สิซื้อเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น สิบ่เซาซื้อมัน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ข้าน้อย มีแรงเฮ็ดคลิปต่อไป อุ๊ย ขอโทษ บ่ได้ตั้งใจ บ๊ายบาย